แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์
The Guitar Mag Live ครับ วันนี้อยู่กับ Ferntah สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สาวสวยมาแล้วเวียนมาคุยกับเรา ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับ Ferntah ครับ ทางช่องทางของ
ค่ะ
Facebook แล้วก็ YouTube ของ The Guitar Mag ด้วยนะครับผมมาคุยกันจริงๆไปต้องบอกว่าใช้คำว่าไปแอบส่องโปรไฟล์มาแหละ
ค่ะ
Ferntah จริงๆทำเรื่องของคอนเทนต์เหรอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ป่ะ
ไลฟ์สไตล์แต่งหน้า
มีอะไรบ้างฮะ
beauty ค่ะ แล้วก็มีการแต่งตัวเกี่ยวกับเสื้อผ้าค่ะที่ชอบ
อืม อืม อ๋อ
ค่ะ
ก็คือเราจะเห็นแบบไลฟ์สไตล์ทั่วไปเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่อย่างที่บอกแต่โปรไฟล์เป็นคุณครู จบคุณครู
ใช่ค่ะเมื่อก่อน <laughs> ค่ะ
อ่าฮะเออแล้วมาเป็นแบบว่าทางทำด้านนี้ได้ไงครับ
อ๋อ พอดีว่าแบบหนูตัดสินใจที่จะไม่เป็นครูแล้วค่ะ เพราะว่า
อืม
เราได้ทดลองสอนมา1ปี 1ปีเนี้ยมันก็แบบพิสูจน์มากพอแล้วว่า
อ่า ครับ
มันยังไม่ได้แบบใช่ตัวตนของหนูแบบ100%
อืมอืมโอเค
ค่ะ ค่ะ
ยากเลยมั้ยใช่ไหม
ยากด้วยค่ะแล้วก็ในเรื่องของบทบาทความเป็นครูอะค่ะเวลาเราแบบทุ่มเทให้กับเด็ก
อืม ครับ อืม
ทำงานจันทร์ถึงศุกร์เนี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนเสาร์อาทิตย์ที่หยุดอะเหมือนไม่ได้หยุดเพราะว่าเราจะต้องแบบมีการแบบเตรียมแผนการสอน
ครับ อืม
ตลอดเลยค่ะ
อ๋อนี่มันชีวิตครูชัดๆเศร้าเลยเนี่ย
ใช่ <laughs> ใช่ ค่ะ
โอเคแต่เห็น ด้วยชื่อที่เขียนเป็น Ferntah Ferntah เราตกลงเราชื่อเล่นเราชื่อเล่นคือ Ferntah ถูกป่ะ
ใช่ค่ะชื่อเล่นชื่อ Ferntah ค่ะ
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนเป็น Ferntah
Ferntah เพราะว่าอันนี้ได้จากพี่แกร็บ <laughs> ค่ะเวลาที่หนูสั่งของค่ะพี่แกร็บก็จะโทรหาบอกว่าใช่คุณ
ครับ อืม
Ferntah ไหมครับหรือเวลาที่เราจองแบบร้านอาหารต่างๆเขาก็จะอ่านว่าแบบ
อ๋อ อืม
Ferntah
ครับ
เพราะว่า TA อ่ะอ่านว่าต้าค่ะก็เลยกลายเป็นเสียงเนี้ยหนูรู้สึกว่ามันก็น่ารักดีแล้วก็พูดง่ายติดปากดีค่ะ
อืม อืม อืมโอเคดีนะแก๊ปเขาเป็นถ้าเขาเป็นคนใต้เหมือนเฟิร์นตักเฟิร์นตัก
Ferntah
เออถ้าเป็นคนใต้
ค่ะ
เออโอเคก็ได้ก็เลยเราใช้ชื่อนี้เลยเนาะ
ค่ะ
อืมคราวนี้ ตอนเนี้ยกำลังจะออกผลงานเพลงแล้ว ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้อ่ะหลังจากทำเรื่องของไลฟ์สไตล์แล้ว มาร้องเพลงกันนะ ถึงมาทำเรื่องของการร้องเพลง
ที่ทำเรื่องร้องเพลงเพราะว่าหนูอ่ะเป็นคนที่ชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่ว่าเรายังไม่เคยแบบได้เดินตามความฝัน
อืม ครับ อืม
คือประสบการณ์ในการร้องเพลงก็แบบแค่ร้องในโรงเรียนร้องในมหาลัยแล้วก็ร้องตอนที่แบบฝึกสอนเป็นครูเราก็แบบร้องตลอดแล้วก็
ครับ อ่า
เคยประกวดแค่อยู่ในมหาลัยเฉยๆค่ะ
อืม
แล้วก็วันนี้ก็อยากมีเพลงเป็นของตัวเองลองดูบ้างค่ะ
ครับ อ๋อ โอเคแสดงว่า ความฝันเรื่องการเป็นนักร้องเนี่ยมันมีอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
มันมีอยู่ค่ะ คือแบบเรามี passion กับมัน แล้วรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราร้องเพลงอ่ะเราชอบเรามีความสุข
ครับ อ่าฮะ แล้วระหว่างที่สมมติเรียนมหาลัยอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราไม่ลองไปแบบ ไปประกวดเยอะๆเองหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็มีรายการประกวดเยอะเหมือนกันนะ
อืมยังไม่เคยคิดที่จะแบบลองประกวดเลยค่ะตอนนั้นน่ะเพราะว่าเราแบบตั้งใจอยู่กับความเป็นครูแล้วก็การเรียนของเราตอนนั้น
อืม อืม อ๋อ
ใช่แล้วแบบประจวบกับช่วงเรียนของหนูก็คือชอบแบบขายของมากกว่าก็คือ
ครับ
ตอนเนี้ยก็แบบรับไลฟ์สดอยู่ค่ะขายแบบพวกเสื้อผ้าสินค้า
อ๋อ
beauty ต่างๆก็เลยไม่ได้แบบตั้งใจมุ่งที่จะแบบไปเป็นนักร้องขนาดนั้นณช่วงนั้น
อืมอืม อ๋อโอเค
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันมีเรื่องเนี้ยอยู่ในข้างในตัวเราแหละแต่ว่ามันอาจจะระยะเวลาช่วงนั้นมันมีอะไรเข้ามาก่อนถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็เลยว่าแต่การประกวดในมหาลัยก็ทำเรื่อยๆแล้วแต่โอกาส
ก็ทำเรื่อยๆค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับแล้วเราชอบนักร้องคนไหนเป็นพิเศษไหมตอนนั้น
ตอนนั้นชอบพี่แพทวงเคลียร์ค่ะชอบเพลงของเขา
อ๋อครับ อืม
ค่ะ
ก็ต้องซ้อมร้องเพลงของเขาตลอดเลยป่ะ
ซ้อมค่ะซ้อมตั้งแต่เด็กตอนนั้นถ้าแบบอยู่ในช่วงเด็กอ่ะหนูติดละครชื่อว่าแจ๋วใจร้ายกับคุณชายเทวดา
อ๋อครับ
แล้วแบบเพลงเนี้ยเพลงของพี่แพทชื่อเพลงว่าเล่นของสูงเป็นเพลงประกอบละคร
ครับ อ่าใช่
คราวเนี้ยเราก็เลยแบบว่าอินแล้วก็ชอบก็เลยฝึกร้องตามจากนั้นก็ติดตามแบบผลงานพี่เขาตลอดค่ะ
อืม ท จำ moment นั้นได้ไหมว่าเอ้ยทำไมเรารู้สึกว่าเพลงนี้เพราะจังอ่ะ
หือ จำได้ค่ะ
เป็นไงฮะ
รู้สึกว่าเพลงนี้มันน่ารักแบบ
อืม
เพลงเล่นของสูงแล้วก็บวกกับ ชอบตัวละคร ของพี่อ้ำกับพี่เป้อารักษ์ที่เล่นด้วยกันเราก็เลยอินแบบมันเป็นคู่รักที่น่ารักมากเรื่องเนี้ย
อ๋อ อืมอืมครับผมโอเคแล้วจริงๆแล้วตัวของ
ใช่
Ferntah เนี่ยเป็นคนเป็นสไตล์ไหนเป็นคนแบบว่าสนุกสนานตลกหรือว่าเป็นคนจริงๆแล้ว energy สูงหรืออยู่คนเดียวแล้วเศร้าๆหน่อยยังไงฮะ
ค่ะ หนูว่าหนูเป็นแบบได้สองแบบนะคะแต่ถ้าแบบว่า
ครับ
เรื่องรวมๆใช่ไหมคะก็เป็นคนที่แบบสดใสร่าเริง
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็ตลกกวนๆโก๊ะโก๊ะซุ่มซ่ามค่ะเป็นคนแบบโก๊ะโก๊ะเลย
อืม
ค่ะ
เป็นคนตลกตลกเนาะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าแบบเป็นในเรื่องของงานก็จะแบบมีความจริงจัง
อืม อ๋อโอเคเรียกว่าแบ่งสองด้านได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
สับสวิตช์ได้เลย
ใช่ค่ะแต่ถ้ามีมุมที่แบบว่าอยากอยู่คนเดียวก็คือช่วงที่แบบเศร้าๆหน่อยแล้วก็รู้สึกว่าอยากทบทวนกับตัวเองหลายๆอย่างที่อาจจะมีปัญหาเยอะอย่างเงี้ยเราก็ชอบอยู่คนเดียวมากกว่า
ครับ อืม
ค่ะ
มันเราเคยมี fail แบบนั้นด้วยเหรอแบบว่าต้องมานั่งอยู่คนเดียวแล้วเราจัดการกันยังไงอะ
มีสิคะ <chuckles> มี
อืม
หนูว่าคนเราทุกคนน่าจะมี
อืม แล้วเราจัดการกับตรงนั้นยังไงฮะตอนนั้น
ก็อยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งแล้วก็ลองทบทวนเรื่องต่างๆ
อือฮึ
ค่ะ
ครับผม มีอะไรช่วยฮีลใจเราได้ไหมช่วงนั้น
ก็น่าจะเป็นการที่
ช้อปปิ้ง
ใช่ชอปปิงก็แบบส่วนหนึ่งนะหนูชอบเข้าไปดูแบบพวกเสื้อผ้าเพราะว่าเป็นคนชอบอยู่แล้ว
<laughs> ครับ อืม ครับ
เสื้อผ้าแล้วก็ดู ซีรีส์ที่เราชอบ
อืม ครับ
ค่ะ
พยายามจะไม่คิด
ใช่พยายามจะไม่คิดแล้วก็
ใช่ไหม
ตั้งสติว่าแบบเฮ้ยเราต้องแบบแยกแยะอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วเราเป็นคนแบบเขาเรียกอะไรนะ หายเร็วไหมสมมุติว่า
ค่ะ
เกิดซึมซึมแล้วแบบใช้เวลานานขนาดไหนกัน
หายเร็วค่ะ
อืม
ถ้าประมาณแบบ นานสุดน่าจะประมาณ3วัน
อ๋อโอเค
ส่วนใหญ่ก็คือวันนี้หนู fail แล้วทีเนี้ยหนูก็จะแบบรีบนอนเลยรีบนอนตื่นเช้ามาแล้วก็คิดว่าแบบเอ้ยวันนี้วันใหม่เราจะต้องแบบ
ครับ อืม
สวยตลอดเวลาอะไรเงี้ยแบบ
อ่าอ่าดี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 
คือต้องลุกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะทุกครั้งที่เรา
ครับ
fail อะแล้วเราแบบจมอยู่กับที่นอนเนี่ยหนูตื่นขึ้นมาดูหน้าตัวเองเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมเราแบบเป็นแบบนี้วะแทนที่จะแบบลุกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืมโอเค ก็ลุกขึ้นมาสวย
ใช่ <chuckles>
ไม่ก็หรือใช้อะไรนะหมูกระทะเยียวยาทุกอย่างได้ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
การกินก็ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อโอเคโอเคอะคราวนี้มาเข้าเรื่องผลงานเพลงดีกว่า
ค่ะ
ตอนนี้กำลังจะมีผลงานเพลงแรกเป็นของตัวเองแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ <chuckles>
ชื่อเพลงว่า
ไม่เล่นด้วยแล้ว
โอ้ทำไมใจร้ายจัง
ไม่เล่นด้วยแล้ว
เออ
มันเหมือนแบบฉันไม่เล่นกับเธอแล้วอะไรเงี้ยค่ะมันมีความแบบน่ารักอยู่ในตัวมันไม่ใช่แบบพลังลบนะ
เออ อ่า ครับ
ค่ะ
อ๋อแบบว่าไม่เล่นด้วยแล้วไปอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นเพลงแบบ ใช่เป็นเพลงแบบสดใสสดใสอย่างเงี้ย
อืมโอเคตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ฟังกันแต่เล่าให้ฟังก่อนได้ไหมว่าเรื่องราวในเพลงเป็นยังไงอะ
ค่ะ เรื่องราวในเพลงนะคะก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบแกล้งเล่นกันแกล้งหยอกกันว่าแบบ
อืม ครับ
รักกันเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็คือเราคิดจริงเราเริ่มแบบยิ่งหวั่นไหวอ่ะก็คือแบบยิ่งเล่นยิ่งหวั่นไหวยิ่งแบบ
อืม ครับ
ถลำใจอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากที่จะแบบร้องเพลงนี้เพื่อบอกให้เขารู้ว่าแบบเออฉันไม่อยากเล่นกับเธอแล้วคืออยากเปลี่ยนจากการเล่นเนี่ยมาให้มันแบบจริงจังในความสัมพันธ์มากขึ้นแค่นั้นเองค่ะ
อืมอืม อืม โอ้ครับ
ใช่ แล้วในเพลงมันก็จะมีความแบบบอกรักนิดนึงบอกความรู้สึกนั่นแหละว่าฉันน่ะคิดจริงนะแล้วก็ในหัวใจของฉันตอนเนี้ยมันมีแต่เธออยู่
อืม อุ้ย
แค่นี้เลยค่ะ <chuckles> ใช่แค่บอกรักเขาแบบฉันไม่อยากเล่นแล้ว
แอบแอบมีความคลั่งรักนิดๆใช่ไหม อ๋อ อืมไม่
มาจริงจังกับฉันเถอะอะไรเงี้ยค่ะ <chuckles>
อ่า ซึ่งปกติเราก็เป็นคนประมาณนี้อยู่แล้ว
หึ ใช่ค่ะเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
เหรอ อุ้ยเป็นคนคลั่งรักเหรอเนี่ย
เป็นคนข้างรักแล้วก็ มีอะไรก็แบบพูดตรงๆรู้สึกยังไงก็บอกเขาไป
อืม ครับผมโอเคคราวนี้ในแง่ของการทำงานเพลงนี้ยากง่ายยังไงบ้างเพราะว่าพี่ว่าน่าจะเป็นเพลงที่เข้าสตูดิโอเพลงแรกเลย
ค่ะ ก็
ในชีวิตเลยไหม
ในชีวิตเลยค่ะที่มีเพลงของตัวเองหนูตื่นเต้นมากเลยเนี่ย <chuckles>
เออ อ่ะเป็นยังไงบ้างกระบวนการทำงานเราเคยวาดภาพไว้ว่าเอ้ยการทำเพลงมันจะต้องอย่างนี้อย่างนี้นะมีเป็นยังไงบ้างพอได้ทำงานจริงแล้ว
ค่ะ อืมก็รู้สึกว่าแบบสนุกนะคะคือความยากของหนูอะ เพราะว่ามันไม่มีต้นฉบับมันเป็นเพลงที่แบบโปรดิวเซอร์แบบส่งมาให้เงี้ยคราวเนี้ยหนูก็ต้องแบบมานั่งฝึกนั่งฝึกแล้วไม่มีต้นฉบับหนูก็ต้องหาเสียงตัวเองว่าแบบอุ้ยจะร้องไปแนวไหนอะไรเงี้ย
อืม อ่าใช่ครับ อืม ครับ อืม
คือก็หายากมากคราวเนี้ยแบบพอไปอัด
ครับ
demo ใช่ไหมคะโปรดิวเซอร์ก็แบบ ค่อยๆแบบช่วยค่อยๆสอนอะไรเงี้ยเราก็
อืม
รู้สึกว่าอ๋ออันนี้แหละที่เราจะร้องแบบสื่อสารออกไป ก็คือแบบสดใสสดใสเป็นตัวของตัวเองก็คือออกเต็มเสียงไปเลยอย่างเงี้ยไม่ต้องดัดเสียงและเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม อ่า อ่าฮะเหมือนกับเขาเรียกนะเข้าโรงเรียนใหม่อีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเหมือนมาเรียนเรื่องของการร้องการทำงานตรงนี้แหละ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วตอนที่ เราได้ยินเสียงตัวเองครั้งแรกในหูเป็นไงบ้าง
ในหูรู้สึกว่าแบ๊ว <chuckles> รู้สึกว่าแบ๊วแล้วก็แบบเขินตัวเอง
เขินไหมเขินไหม นะฮะ
ซึ่งหนูก็บอกโปรดิวเซอร์ตรงๆเลยว่าแบบหนูไม่อยากติดแบ๊วอ่ะหนูจะทำยังไงดีอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แบบพยายามปรับมาแล้วก็ไปเรียนเพิ่มด้วยค่ะแล้วตอนนี้ก็แบบดีขึ้นมากๆใช่
อืม อ่า ครับผมโอเคจริงๆมันยากนะสำหรับคนที่เข้าครั้งแรกเพราะว่าเราก็อาจจะไม่ได้ว่าไม่ได้คิดว่าเอ้ยเขาจะต้องใช่ไหมเรื่องของอารมณ์ขนาดนี้
มันยากค่ะ ใช่ค่ะ
สมมติว่าเรายิ้มงี้ปุ๊บพอไปร้องเสียงมันก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ
เสียงมันก็จะแบบแหลมๆออกไป
ใช่ไหมเออเออ
ใช่ ค่ะ
เข้าใช้เวลานานไหมกว่าจะเข้าที่เข้าทางแบบว่าเอ้ยพอจะจับทางได้อะไรอย่างเงี้ย
จับทางได้หนูว่าหนูใช้เวลาประมาณสักเกือบ2 เดือนเกือบ 2 เดือนค่ะ
อืมอืม ครับ ไปเริ่มใหม่คือเขาเรียกว่านะไปเริ่มเรียน
ใช่ค่ะ
จากศูนย์เลยไหมหรือว่าจริงๆเราพอจะมีพื้นอยู่แล้ว
เราอ่ะมีพื้นฐานจากการที่แบบว่าฝึกฝนเองค่ะ
อืม
ใช่ ฝึกฝนเองแบบชอบเพลงไหนหนูก็จะแบบเปิดแล้วก็ร้องตามแล้วก็เอาแบบคาราโอเกะมาร้องเล่นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า อืม
แต่ว่าไม่ได้แบบเรียนที่เพื่อที่จะแบบไปเป็นศิลปินแบบจริงจังขนาดนั้นใช่ค่ะ
เป็นนักร้องขนาดนั้น ถ้างั้นที่ถามนี้คิดว่ามันความยากง่ายต่างกันเยอะไหมกับร้องปกติกับการร้องอัดในสตูดิโอ
ยากค่ะยากพอเราได้แบบอัดเสียงเนี่ยรู้สึกว่าเสียงกับดนตรีอ่ะมันไม่ไปด้วยกัน
อืม
มันไม่เหมือนกันเลยหนูก็งงเหมือนกันตอนแรกอ่ะ
ครับ เออมันแบบว่าเป็น
ค่ะ
feel แบบเข้าใจศิลปินเลยใช่ไหมแบบว่าเออกว่าเขาจะได้เสียง
ใช่รู้ทำไมมันยากจัง
อืมโอเค แล้วตอนร้องในอัดในสตูดิโอเรามีท้อไหมแบบว่าโอ๊ยไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย
หนูไม่ท้อค่ะหนูสนุกมากตอนนั้นน่ะ
อืม ครับผมโอเค
ค่ะ
เพลงนี้เป็นเพลงแบบ สไตล์ดนตรีเป็นเพลงเร็วเพลงช้าหรืออะไรยังไงฮะ
เป็นเพลงแบบป๊อปค่ะป๊อปแบบใสๆดนตรีแบบ
อืม อ๋อ
น่ารักน่ารักแบบ
อืม
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด <laughs> ดนตรีแบบไหน
<laughs> ดนตรีแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเหรอ เออ
ดนตรีแบบน่ารักน่ารักเหมือน
เต้นเต้นไหมแบบ
เอาปากกามาวง feel แบบสดใสน่ารักน่ารักค่ะ
ฟัง อ่าฮะ อ๋อ
อืม
มีเดียมมีเดียมจังหวะกลางๆฟังสบายสบายเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่สบายสบายเลยค่ะ
ไม่ต้องเต้นเยอะ เต้นไหมหรือว่ามีไหมหรือว่าร้องอย่างเดียว
ไม่มีเต้นค่ะแต่อาจจะแบบว่ากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารัก
อ๋อ อ่า
บน TikTok อะไรเงี้ยก็ได้
อ่าเป็น feel แบบว่าอย่างนี้ไปใช่ไหมโอเคครับคราวนี้
<laughs> ใช่ค่ะ
ถามต่อว่าเพลงนี้เนี่ย โอเคเราอัดร้องอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะต้องไปอัดทำ MV ต่อป่ะ
MV เหรอคะ ถ้า โอกาสหน้านะ ถ้าสมมติว่ามีโอกาสหนูก็อยากทำเหมือนกันแต่อยากให้เพลงเนี้ยเป็นที่รู้จักของแบบทุกคนก่อนอยากให้แบบทุกคนชื่นชอบผลงานของหนูก่อน
อืม อืม ครับ อ่าฮะ
ค่ะอาจจะแบบลองทำ MV หรือไม่แน่อาจจะแบบมีเพลงอื่นๆเพราะว่าชอบแล้วก็อยากทำเพลงรักบ้างค่ะ
อ่าฮะโอเค อ่ะคราวนี้
ค่ะ
<coughs> ก็ยังไม่มี MV เนาะตอนนี้แต่เพลงเสร็จแล้วพอเราฟังครั้งแรกอ่ะเรารู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่เราเป็นเจ้าของเพลงนี้
ค่ะ ฟังครั้งแรกรู้สึกเขินตัวเอง
<laughs>
<laughs> รู้สึกเขินตัวเองแล้วก็เหมือนตัวเองได้แบบย้อนกลับไปในวัยที่แบบ
ครับ
puppy love อ่ะเป็นเหมือนแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กความรักที่มันใสๆเลยแค่นั้นเลยค่ะ
อืม ครับ อืม อืมโอเคครับถ้างั้นเอางี้ เผื่อใครดูไลฟ์นี้อยู่เนาะ
ค่ะ
ลอง รีวิวเพลงตัวเองในสไตล์ Beauty Makeup ไปหน่อย
สไตล์ Beauty Wake Up เหรอ
สมมติเรา Beauty Makeup เราจะรีวิวเพลงของเราเองเนี่ยให้คนรู้จักได้ยังไงฮะ เออเป็นสไตล์นั้นได้ไหม
ทำยังไงดีอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำยังไงค่ะ
เออวันนี้นะเรามาฟังเพลงของ Ferntah กันนะ
อ๋อ
เพลงอย่างนี้
วันนี้นะคะเรามาฟังเพลงของ Ferntah นะคะเป็นซิงเกิลแรกชื่อเพลงว่าไม่เล่นด้วยแล้วเพราะว่าเราอยากจริงจังกับเธอมาก
อืม
<laughs> ได้ไหม
เออโอเคโอเคครับคราวนี้
ค่ะ
Ferntah วางแผนการในฐานะของการเป็นศิลปินยังไงครับจะปล่อยเพลงไปเรื่อยๆไหมหรือว่าอยากจะลองเพลงหรืออะไรยังไงยังไงบ้าง
อยาก ปล่อยเพลงไปเรื่อยๆค่ะ
อืม
ค่ะ
ในปีนี้จะมีอีกไหมเนี่ย
ในปีนี้ยังค่ะเดี๋ยว
อ๋อ
เราแบบเอาเพลงนี้ให้มันแบบ mass mass ก่อน
อ่ารอดูทิศทางก่อนเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะรอดูกระแสก่อน
อืม อืมโอเคครับคราวนี้ถ้าถามจะไปติดตาม Ferntah เนี่ยจริงๆแล้วเราอยู่ช่องทางไหนเป็นหลัก
ชอบเล่น IG Instagram มากกว่าค่ะ
อ๋อ มันเหมาะกับ match กับ เรื่องของการทำ beauty makeup ด้วยนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราชอบไลฟ์สไตล์ไหนมากมากที่สุดจากที่เห็นนะเพราะว่าเห็นเป็นมีทั้งเที่ยวก็มีไปกินก็มีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ชอบอะไรบ้าง
จริงๆแล้วชอบ makeup แล้วก็ชอบการแต่งตัว
อืม
ค่ะชอบสองอันนี้เลย ที่
ทำไมถึงชอบ makeup ล่ะตอนนั้นแบบว่ามีไฟขึ้นมาได้
อ๋อตอนนั้นก็คือแบบหนูอะเป็นแบบแต่งหน้าแบบหลายปีมากๆเป็นนางแบบแต่งหน้าค่ะคราวเนี้ย
ครับ อืม
เราก็แบบได้ประสบการณ์จากช่างแต่งหน้าได้เทคนิคการแต่งหน้าค่ะก็เลยรู้สึกชอบคราวเนี้ยก็เลยแบบตัดสินใจไปเรียนแบบแต่งหน้าเพื่อประกอบวิชาชีพ
ครับ อ่าอ่า
เรียนมาค่ะแล้วก็เอามาแต่งให้ตัวเองแล้วก็ รับแต่งหน้าด้วยแค่นั้นเองค่ะแล้วก็แบบอัดคลิป
อืม
ค่ะแล้วก็การแต่งตัวของหนูที่หนูชอบทำเสื้อผ้าใช่ไหมคะก็เป็นนางแบบแบบไลฟ์สดเสื้อผ้าให้กับแบรนด์ต่างๆแล้วก็ให้กับของตัวเองด้วยที่เคยขายนะ
ครับ อืม ครับ
ค่ะก็เลยชอบแค่นี้เลยค่ะชอบแต่งตัวชอบแต่งหน้า
อ๋อ มันคือความชอบล้วนๆเลยใช่ไหม
ความชอบค่ะ
เออมันเหมือนว่าทำไปเรื่อยๆแล้วมันเพลินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมยากไหมในช่วงที่ทำคลิปแรกๆอย่างเงี้ย
ค่ะ ยากค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำหน้ายังไงจะแบบถือเสื้อผ้ามายังไงหรือว่าแบบเอ้าพอถ่ายไปแล้วรู้สึกว่าแบบทำไมมันไม่เหมือนแบบกับคนอื่นอะไรเงี้ยเราก็มีความกดดันตรงนั้นอะ
อ่าฮะ ครับ
ค่ะแต่พอได้ทำไปเรื่อยๆเราก็แบบเริ่มจับทางถูกว่าแบบเฮ้ยเราไม่ควรซีเรียสนะเราควรที่จะแบบเป็นตัวเองอะอยากยิ้มใส่กล้องก็คือยิ้มไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม จำ moment แรกได้ไหมตอนที่แบบว่าล่ะเราจะตั้งกล้องแล้วก็อ่ะจะไลฟ์ทำ
ค่ะ ค่ะ <chuckles> จำได้ค่ะ
beauty ไหม ตอนนั้นเป็นไงบ้างพูดไงตะกุกตะกักไหมหรือว่ายังไงบ้าง
จำได้ค่ะแบบไม่กล้าสบตากล้องอ่ะเอ้าพอสบตาปุ๊บเราจะพูดอะไรแล้วแบบ
อ่า
react เราอ่ะเราจะทำอะไรอยู่ตอนนั้นแล้วก็พอเราอัดเสร็จแล้วก็มาดูวิดีโอของตัวเองเราอ่ะไม่มีความมั่นใจ
อืม ครับ
ก็เลยแบบไม่ได้ลงคลิปสักที
อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะ ใช่
แล้วข้าม safe zone ตรงนั้นได้ยังไงแบบว่าอ่ะตัดสินใจแล้วลงคลิปแรกสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เพราะว่าแบบคิดว่าถ้าอยากทำอะไรก็คือทำไปก่อนทำไปเลยอย่างเงี้ยถ้าสมมติเรามัวแต่แบบกลัวกังวลหรือว่ารอแบบความพร้อมแล้วก็รอให้คลิปมัน
ครับ อืม
perfect อ่ะมันไม่มีทางเสร็จสักทีอ่ะก็เลยแบบลงไปเลยณ
ครับ อืม ครับ
ตอนนั้นค่ะ
อืมโอเค อารมณ์แบบนั้นอ่ะเรามาใช้กับการร้องเพลงไหมแบบว่า เราอยากมีเพลงแล้ว ไหนๆก็ใช่ไหมอย่างนั้นเลยป่ะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
แล้วมีแบบว่าความกลัวความกดดันบ้างไหม
ความกลัวเหรอ
การร้องเพลงนะ
หนูมีความกังวลตรงที่หนูอะไม่ใช่แบบศิลปินแบบ100%ขนาดนั้นค่ะ
อืม
กลัวว่าแบบเพลงที่ออกไปอย่างเงี้ยอาจจะมีคนบอกว่า ไม่เห็นเหมือนนักร้องเลยเสียงก็ไม่ได้แบบเพราะขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าอันเนี้ยคือเฟิร์นตั้งใจแล้วก็
อืม
อยากพัฒนาตัวเองมากกว่านี้อาจจะแบบไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ครับ อืม อืม แต่ก็อย่างที่เฟิร์นบอกว่า
ใช่
ถ้าไม่มีคลิปที่หนึ่งไม่มีเพลงแรกมันก็จะไม่ได้เริ่มเลย
ใช่ค่ะ
เราก็เลยเริ่มมาเพลงนี้
สมมติว่าหนูปล่อยสักแบบประมาณสัก10เพลง100เพลงอะไรเงี้ยคือใครจะไปรู้ว่าแบบ
อืม
มันจะต้องมีสักเพลงหนึ่งที่แบบทำให้เราแบบสำเร็จ
อืม
หนูว่ามันต้องมีวันนั้นแค่เราแบบตั้งความหวังแล้วก็มี passion กับมันตลอด
ครับอืมโอเคแล้วถ้าอย่างนั้นเราจะไปติดตาม Ferntah ได้ช่องทางไหนยังไงบ้างอะครับ
อ๋อมี IG ค่ะชื่อว่า Ferntah เฟิร์นตา
ครับ
FERN แล้วก็ TA ค่ะแล้วก็
ครับ
แล้วก็แบบ TikTok นะคะก็ชื่อนี้เหมือนกันค่ะแล้วก็
ครับ
Facebook นะคะชื่อเฟิร์นมัลลิกาค่ะ
อ่าโอเคครับเอางี้ตอนเนี้ย เพลงแบบว่าเป็นทางการต้องรอเวลาหน่อยแต่ถ้าฝากให้เราฟังสักท่อนได้ไหม spoil นิดนึง
ได้ค่ะ <laughs> เอาเป็นท่อนฮุกแล้วกันนะคะที่แบบตรงตัวเลย
ได้ครับ อืม
ก็คือเริ่มร้องยังคะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
<laughs> ค่ะโอเค
พอเราเริ่มได้เลยครับ
ไม่อยากเล่นด้วยแล้วเพราะยิ่งใกล้ชิดก็ยิ่งคิดจริงเพราะยิ่งแกล้งชอบยิ่งชอบ everything ไม่เอาแล้วล่ะมากกว่านี้ ใจฉันกลัว ไม่อยากเล่นด้วยแล้วเล่นมากกว่านี้คงเธอลำตัวขณะตอนนี้ใจก็เต้นรัว อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวภายในหัวใจฉันชักมีแต่เธอ
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
เป็นไงได้ร้องสดน่าจะครั้งแรกๆตื่นเต้นไหม
หึ ก็ รู้สึกว่าตื่นเต้นค่ะแล้วก็มันไม่มีดนตรีให้เกาะอะ
อ่านี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ร้องแบบว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดียวๆเลย
เป็นเพลงของตัวเองหนูแบบหนูเขินๆยังไงไม่รู้อะนี่คือครั้งแรกในชีวิต
เออ นี่ไงแล้วเราจะข้าม safe zone นี้ไปด้วยกันนะโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับขอบคุณชุด
ค่ะ
wireless SHURE จากมหาจักร ดีเวลลอปเมนต์และขอบคุณ Ferntah ที่มาพูดคุยกันขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ